กินข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมหาของหวานกินกันต่อ ซึ่งร้านที่สองที่เราจะพามานั้น เป็นร้านโดนัทเจ้าดังจากภูเก็ตนั่นเอง กับร้าน John Donut เดี๋ยวเราตามปอและลิตาไปชิมกันต่อเลยครับ
และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณบีนะครับ เป็น co-founder ของร้าน John Donut นั่นเองครับสวัสดี
อืมสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ค่ะ
คือจริงๆ หลายคนน่ะจะเรียกว่าครูบีถูก
ค่ะ
ครูบี
ไหมคะ แต่ครูบีเพราะอะไรเพราะอะไรพี่บีนี่เราเรียกพี่บีเพราะอะไรคะถึงเรียกครูบี
ใช่ เออจริงๆพี่เคยสอนพิลาทิสค่ะ แล้วเป็นครู
อืม
อ๋อ
สอนโยคะกับครูสอนพิลาทิส
จริงเหรอคะ
ยืดเหยียดยืดเหยียด
ใช่
ยืดเหยียด
stretching
นะ
อุ้ยแข็งแรงมากแต่เดี๋ยวครูยืดเหยียดทำไมถึงได้มาอยู่ในวงการ
มาเปิด
ค่ะ
โดนัทได้อะคะ
โดนัทอืม
เออเราเปิดขนมร้านขนมที่กรุงเทพมาแล้ว
อืม
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่พี่เบื่อกรุงเทพก็เลย
อืม
อืม
ตัดสินใจกันอพยพย้ายไปอยู่ภูเก็ต
อื
ค่ะแล้วก็
อ๋อ
ม
เลยไปเริ่มต้นทำธุรกิจที่นู่นแล้วก็เปิด
ทำโดนัท
ค่ะ
ร้านค่ะ
ก็คือเป็นร้าน
อ๋อ
John Donut เนี่ยแหละ
เริ่มต้นเลยเนี่ยเราเปิดร้านชื่อ Mustard Cafe
ค่ะ
อืม
เป็นเอ่อ Baking Studio
อื
อ๋อสอนทำขนม
สอนทำขนม
ม
ก่อนอืมอืม
ด้วยแล้วก็เปิดร้านเฉพาะแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่า
ค่ะพอแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเราทำมาสักประมาณ สองสาม ปี เรา
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มรู้สึกว่าโอเคเรามีความรู้ในเรื่องของตัวขนมปังก็อยากจะ
อืม
อืม
เสริมเข้าไปในร้าน
อืม
ลองทำขายดูในร้านมัสตาร์ดปรากฏว่าตอบรับดีมาก
อืม
อ่าก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
แยกมาเปิด
ก็เลยแยก
ก็เลยต้องเป็นแบรนด์
เป็นลายโดนัท
ออกมาเป็น
แยก
เลย
แบรนด์ใช
ออกมาซึ่งจริงๆร้าน่นี้ถ้าใครไปที่ภูเก็ตแล้วก็เป็นร้านที่คุณจะต้องไปอยู่แล้ว
ถูกต้อง
มาตอนเนี้ยย้ายมาเพิ่มสาขา
ค่
ครับผม
ที่กรุงเทพด้วย
ะ
ซึ่งโดนัทที่นี่พรีเมียมยังไง มีแป้งให้เลือกอยู่สี่ชนิดอะ
มีอะไรบ้างครับผม
เออหลักๆเลยเนี่ยเรา signature นะคะของเราก็จะเป็นตัวเขาเรียก
ค่ะ
brioche
ค่ะ
บริออสขนมปังบริออส
ค่ะตัว brioche เนี่ยเราใช้เทคนิคการทำที่เป็น sourdough
อ่ายีสต์
อื
หนึ่งคือ
ม
เนาะ
ช่วยในการแบบคนทานย่อยไป้แล้ว
อืม ลำไส อ่า
ค่ะแล้วก็จะลดอาการท้องอืด
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็มีชูโรสค่ะชูโร
ชูโรสกรอบ
อืม
สนี่ก็เป็น
กรอบกรอบหน่อย
เหมือนเป็นแป้งชูอะค่ะ
อ่า
ค่ะ
ชูครีมแต่ว่าชูครีมเขาเอาไปอบแต่ของเรามาทอด
อืม อืม อ่า
อ่า
ค่ะแล้วก็อีกตัวก็จะเป็นตัวแป้งเค้กโดนัทหรือเขาเรียก old fashion ส่วนผสมของแป้งเค้กจะมีความกรอบ
อ่า
แล้วก็นุ่ม
ค่ะกรอบร่วนใช่เป็นเป็น
อ่ากรอบร่วน
โดนัทโบราณ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกตัวสุดท้ายเราเป็นโครนัท
คืออะไรโครนัท
โครนัทคืออะไรครับ
โครนัทมาจากครัวซองบวกกับโดนัทเรา
อ๋อ
จริงเหรอมันคืออันไหนอ่ะ
เราใช้เทคนิคการทำ
แบบนู
ครัวซอง
อ่
อ๋อเหรอแล้ว
ตัวนี้ค่ะ
าอ่า
เนื้อมัน
แล้ว
อ่า
ก็มันจะออกมาเป็นยังไงครับ
ก็ทับ เอ่อเป็นการแบบทับชั้นทบเนยอะค่ะ
อืม
ต้องลองสิอุ๊ย
พอตัดด้านในจะเป็น
อยากกินเลย
แล้ว
layer
เล็ง
มองหน้ากันก็คือเดี๋ยวแย่งกันแล้วนะ
<laughs>
เล็งเล็งเลย
เพราะว่าที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วว่าค่ะจะมีอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ รสหมุนเวียน
ใช
อืม
ผลัดเป่ลี่ยนกันไปให้คุณได้ลิ้มลองนะคะ
แต่ที่สำคัญโดนัทของที่นี่ปราศจากไขมันทรานส์
อืม
เราใช้วัตถุดิบอย่างดีเลยค่ะไม่มีมาการีนไม่มีเนยขาว
อืม
หรือแม้กระทั่งเราทอดเราใช้น้ำมันคาโนล่าคุมอุณหภูมิอย่างดีไม่มี
อืม
เน้นสุขภาพเออเน้น
การใช้ซ้ำ ใช่ค่ะ
สุดยอดดีต่อสุขภาพด้วยนะครับผม
สุขภาพเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราต้องไปจัดแล้ว
จัดเลยตอนนี้ขอบคุณคุณบีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับผมเรียงรายอยู่ตรงหน้านี้เราเลือกมา หก แบบ
ใช
หก่ แบบให้ได้เห็นแต่จริงๆในตู้เขาจะมีเยอะแยะกว่านี้เลยนะครับ
คืออย่างที่บอกว่าแต่ละแบบก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละแป้ง
ตัวแทนครับผม
อ่าตัวแทน
represent แป้งโดนัทแต่ละแบบ
ถูกต้องแล้วเขาจะมีความพิเศษเฉพาะตัว ถ้าสมมติว่ามาแล้วเลือกไม่ถูกเลือกตามเรา
ครับ อืม
คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนอ่ะ
ถูก Okay. อ่ะ
มาเริ่มต้นที่
เริ่มต้นที่ด้านหน้าสุดเลยนะครับ อันนี้คือ Vanilla Old Fashioned หาทานยากนะครับผม
ครับ อืม
ลองดู
ชอบความเรียกเรียก
หืม
เป็นไงอ่ะ
กรอบนอก คือด้วยตัวที่เขา glaze ด้านนอกจะแบบผิวจะกรอบมาก
อืม อืม
กัดไปตรงกลาง นุ่มมาก
อืม
มันนึกถึงแป้งโดนัทแบบโบราณจริงๆอะ
อืมเนาะ
แล้ววานิลามาเบาๆ
อืม
หวานกำลังดี ไม่ได้หวานมาก
อ่า
อืม แป้งนุ่ม
อืม ลิตาเริ่มแบบ basic ที่สุดของฝั่งลิก็คือตัวนี้นะคะ sugar cinnamon churros อืม ทานง่ายกว่าชูโรสของฝรั่ง
เหรอ
คือบางทีอะของฝรั่งอะเป็นแบบมันจะแข็งคือถ้าสมมติว่าใครเคยทานแบบเวลาไปสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเขามีความ
อืม
soft ที่มากกว่า
อืม
ข้างนอกอะเรียกว่ากรอบไม่ได้แข็ง แล้วน้ำตาลเขาอะเกล็ดละเอียด
อืม
แล้วหวานน้อย แบบทำไมหวานน้อยไม่น่าเชื่อที่แบบแลดูเหมือนแบบใส่เยอะ แล้วก็หอม cinnamon มาก
อืม
หอมอบเชยที่สุด
ครับ
อืมอร่อย
มาที่อันต่อไปของผมนะครับ
อือหือ
Maple Bacon Donut นี่เป็นแบบกึ่งข้าวหวาน
อืม
ดูดีมาก เบคอนนี่เขาเอาไปทอดแล้วมาอบไล่น้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับผม
อืม
โอ้ยแป้งดูดี แป้งอันนี้จะเป็นแบบ brioche นะครับผม
นี่ ดีไหมพอเป็นแป้ง brioche แป้งแบบนุ่มๆ อะไรอย่างเงี้ยอืม
นุ่มๆ ข้างนอกผิวตึงๆนิดนึง
อืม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 
แล้วพอมีเบคอนมา มันตัดเค็มนิดนึง แล้วมีความหอมของแบบเมเปิลตรงนี้
เออ เลิศเนาะ
ดี
อันนี้คือ
โครนัท
vanilla cronut
ว้าว
นี่จ้า นี่จ้าหืม
เป็นยังไง นั่น
วานิลาดีดีอ่ะคุณพี่
ข้างในเป็นครีมวานิลาเหรอ เป็นไส้วานิลา
อืม หอมมากเลยอ่ะ
โครนัท
ข้างในเขานุ่ม หอมเนย เขามีกลิ่นแบบครัวซองนิดนึง
อืม
อืม อร่อย
อืมอร่อยอืมอร่อย
อืม อร่อย
อันนี้คือ Apple Fritter Donut นะครับผม
อืม
เขาจะใช้เป็นแอปเปิลเขียว อืม อันนี้อร่อยอ่ะ มันมีความหนึบขึ้นมาของตัวแป้ง
อืม
อร่อย มีตัดเปรี้ยวนิดนึง
อืม อืม
ทานแล้วไม่เลี่ยน
อืม
อืม
ตัวนี้ชื่อว่าสตรอเบอรี่ครีมชีสนะคะ นี่นะคะสตรอเบอรี่ อืม อร่อยมาก หวานนิดๆ แล้วมีความเปรี้ยวหวานของตัวแยมสตรอเบอรี่มาตัด
อืม
แล้วเป็นผลไม้สด มีสตรอเบอรี่ slice แล้วมีความกรอบเปรี้ยว กินก็แบบอร่อยมาก
Apple Cider ก็คือสดชื่น
บอกหน่อยเพราะว่าหลายคนอะพอบอกว่าเป็น apple cider อะ เขาจะกลัวกลิ่นกัน เวลาแบบหลายคนจะนึกถึงแบบภาพแบบ apple cider เป็นขวดอะไรอย่างเงี้ยแบบกินยากๆอ่ะ
คือมันมาเบาๆ เน้นเป็นความสดชื่นเลย เหมือนกินแบบชาหมักอะไรอย่างเงี้ยหอมๆผลไม้
อืม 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 แต่ถ้าใครอยากกินเป็นชานะคะ
Okay.
ก็อันนี้ได้ เป็น signature ของทางร้านจอห์นมิลที
อืม
อุ้ย
ดีไหม
อุ้ยอร่อย
ฮะ
กลิ่นมีความคล้ายกับเวลาคุณกินชานมแต่
อืม
หอมกว่า ไม่ฉุน แล้วมัน light กว่า
ใครที่เป็นสายแป้ง lover ต้องห้ามพลาดเลยกับร้าน John Donut ร้านโดนัท homemade เจ้าดังจากเมืองภูเก็ต ที่มีแป้งให้เลือกถึง สี่ แบบ และยังมีหน้าให้เลือกกว่า ห้าสิบ หน้า และที่สำคัญยังปราศจากไขมันทรานส์ และยังหวานน้อยอีกด้วย ใครที่รักการกินขนมหวานต้องห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะชีพจรลงพุงชิมแล้ว ต้องขอยกนิ้วให้เลยว่า ร้านนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก ร้าน John Donut สาขาที่เรามาทานนะครับ จะอยู่ในซอยโยธินพัฒนา
ค่ะ
สาม นั่นเอง search จี พี เอส แล้วตามมาเลย John Donut เอกมัยรามอินทรานะครับ ที่ร้านเขาเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น ส่วนเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง
โห
หกโมงเย็นนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ของที่ร้าน
อืม
ศูนย์ เก้า ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า หก ครับ ที่ร้านก็จะมีที่จอดรถเป็นลานอยู่ด้านหลังเลย
ใช่ใช่คือขับวนไปด้านหลังได้เลยนะคะ ที่จอดรถเยอะมาก
ครับ
ที่สำคัญบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเดี๋ยวจะคิดว่า John Donut เนี่ยมีแค่ที่สาขาโยธินพัฒนาจริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีสาขาที่อื่นในกรุงเทพด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าไม่สะดวกสาขานี้สามารถไปได้ที่เซ็นทรัลชิดลม
เซ็นทรัลชิดลม
เซ็นทรัลลาดพร้าว และโรงพยาบาลเวชธานี ตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยมีทั้งหมด
นะ
สี่ สาขานะคะ แต่ถ้าไปที่ภูเก็ตมี สอง สาขาก็สามารถไปเยี่ยมเยียนกันได้ด้วยจ้า
ทานได้อร่อยนะครับ แล้วก็มีหลากหลายสไตล์ให้ได้เลือกทานด้วย
อืม ใช่ใช่เลือกได้เลยอ่ะ
แล้วก็ฝากแอปพลิเคชัน สามสิบสี่ เอช ดี App ของเราด้วยอ่าเข้าไปติดตามชีพจรลงพุงไกด์นะครับ
อ่า
เข้าไปหาร้านอาหารต่างๆ ย่านที่คุณอยู่พิมพ์ชื่อไปเลยเจอแน่นอนนะครับผม
ใช่ ใช
แล้วก็ฝาก
่
Facebook Fanpage ชีพจรลงพุง
ห้า
รวมถึง ไอ จี ลงพุง ดอท อมรินทร์ทีวี ด้วยครับ
ดูสดได้ดูย้อนหลังได้ที่สำคัญทุกการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลยังไงฝากยกล้อเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้ว
พรีเซนต์ทุกเทปเลย ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยกล้อกลับมาเจอคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ
ยกล้อมาทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกนะคะรายการมาเสาร์อาทิตย์
ครับ โอ้ยสบายจังเลย
Amarin ทีวี